ตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดบุญหาได้ไปมาเลยแบบตอนตอนที่เขาบวชไหม
เจ้าไม่ต้องจูง
บ่แม่นบ่แม่น
ไปบวชเป็น
ตอนนั้นแม่
เนรแล้วบวชมานะ ได้กลางพรรษาพรรษา
ทำบุญหาญาติล่ะ
นั่นปัดตูดมาแล้ว
เอาไอ้พ่อ
มีความบอกที่เขา สุทัศน์ สุทัศน์เราก็
ต่อไปนะครับ
เป็นบุญรับ
เป็นเชิญครับนายบุญรักภูไทยครับ
ไปตัวมีสู้นะ
ครับชุดต่อไปครับเรียนเชิญครับนางสาววริวรรณภูผาที
แสดงว่าผู้เจ้าสู้บ่ งานเจ้าสู้บ่ เป็นหยังบ่อยฟังแน่ บ่อยฟังแน่
เอาเหรอเราบอลนะ
ออกพันนี้ไม่ได้ตกใจเลยเนี่ย
แม่ ไอ้เจ้าไปขออหย่างพญายฟ้าพี่มันไม่งับงับอยู่นะ
ให้บ่
เออ
น้องน้องซ้ายไปหาเลยเที่ยวเราบ่
โมบายกินได้ไหมลูก
เบิดเบิดเงินกับมัน หาหกหมื่นแล้วเนี่ยตั้งแต่นั้นนะ เพราะอย่างนี้ได้ไปขี่รถรถบ้านขมวง
เพราะว่าตอนนี้ก็ได้ได้เวลาแล้ว จากนั้นก็สิเดินทางไปรับท่านพระคุณเจ้าแล้ว เอาเงินเด้อเอาเงินใส่จานทุกคนเด้อ ใส่เงินใส่ซ่านไว้ จากญาติพี่น้อง คนทางทางขั้ว ต่อได้ก็ ก็แบบถูกนะ จะกำลัง
อยาก
เอออธิษฐานแล้วก็เก็บเก็บถูกไปไว้เด้อแต่อธิษฐานแล้ว
นักกามีเงินนักสาวบาทบ่มาใส่จานซื้ออย่างน้ำเล้าแน่
ถ่ายไม่สวยเหรอ
มีเงินสาวบาทบ่ มาใส่จาน
ใส่เราร้อยนึงละ
มาจากตาแม่
ใส่เราเลย
บาทเงินบาทจะใช้ไปน้ำ
ซื้อหมุนซื้อมังซื้อ
ทูบเด้อทูบทูบทูบที่หาว่าจุดแล้วให้เก็บทูบออกก่อนนะครับ เก็บทูบออกก่อนจุดแบบน้อยก็
ให้จุดก่อนมันบอกค่ะ
จุดก่อนอธิษฐานแล้วจุดก่อนอธิษฐานแล้วอธิษฐานแล้วไปออกข้างนอก
จะมาไปข้างนอกบอกค่ะ
ว่าจุดแล้วอธิษฐานแล้วเก็บทูบเอาไปจุดข้างนอกไว้ จะมาไหวไหม
เอาจานมาจะเข้าในจานนั่นน่ะ
จุดดีจุดดีแล้วยกมือจานออกก่อน
นี่ไม่ขีดออกมาก็ได้
บ้างนะครับ
นี่ไม่ขีดก็ต้องไม่ขีด
แตก
เอาเงินเอาเงินใส่จานเด้อ เอาเงินใส่จานไว้
เข้าตาเด้อ
เทลงเลยเอาไอ้นี่เคลียร์ก้น
โอ้ ยเฮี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 ย
ฮ้อน
เอาหมอเอานี่เคลียร์ก้นหมอ
แล้วผู้ใดขวดดำพ่อก็ฮัก
จังสี่แน่ ผู้ใดแตกดีกันแล้วก็ฮักผู้นั้นหลายจังสี่
เออแล้วฮักเขาฮัก
บ่แม่นให้เข้าครัว ร้านผู้ใดแตกขาวจานพาน
ขวดมันข่อยแตกขาวงามแค่ยังคนละฮักข่อยอยู่ ฮักข่อยอยู่
โอ้นทานเจ้ามุเจ้าข้อมูลเธอบ่ได้ติดทาน มายังนี่เด้อกันเด้อที่มานี่เด้อบอกเขาเอา
เออเบิ่งกันน่ะ ท้องไอ้ท้องหักเมียคักแค่บุญแต่โคเป๊ะโคเป๊ะอยู่พุ่น ฮะ
ใส่หน่อยคักแท้
เอาคนละจำนั่นก็พ่อละเจ้านี่
ของย้ายแตกเขาเดียวว่าหันพญารัตหัวบักโดน
ข้างๆเจ้าเอาผ้าคุณนั่นไว้น้ำก็ได้
โอ้แตกของเราจนเบิด
โอ้ยฮักไหลเนาะ
โอ้ยข่อยคักๆน้อยสิไปฮักข่อยบ่ฮักข่อยนะแต่ลูกเราก็แต่ลูกเราก็บ่ฮักพ่อข่อยเด้อ
แม่นเกินนะ เอาว่าไปดิ ไปให้นี่
เขาถอดก็ได้ผมใส่หลายมันเปิดได้ยังไง
เรียบร้อยแล้ว
กลับลงเอา
ก้มครัวให้เด็กให้บอกตา
เดี๋ยวมีได้ยัง
ไป
เอาละตา ลุยรวบรวบรวบ พ่อว่าอะไรนี่เขา
กำหน่อย
ไปเบิดแล้วแล้วเลย
อ๋อ
เบิดแล้วเลย กลับที่ได้หลายจัง
พร้อมพร้อมอันหนึ่ง
ๆเหยียบเหยียบมีด เหยียบมีดพร้อม
ถอดถอด
ถอดเกือบคนเร็ว
มันห่อนมันยังค่อนๆ
เหยียบนี่ไม่บ่ต้องถอดเหยียบเลย
เริ่มถอดก็ได้เหยียบเลยเหยียบต้องเท่าเหยียบ
โอ้ยต้องเท่ามันสิฮ้อน
เรียนเชิญครับ
เอาเอาหกตัวด้วย
จ้าเอาหกตัวเลยจ้า
เป็นเลขบ่ มันไม่ผมกัน
ค่ะลูกอมเลยเนี่ย ตั้งคุณค่ะ
ที่ว่าเขาหลบฝนบางหันหวา
เออ คุณละสองเหรียญสามเหรียญเอาทั้งคุณแล้วก็มาทั้งนี้
ชาวบ้านชาวบ้านทั้งมวล
ยายสุกเราอยากได้ไม่ขีด
ยังไงแฮม
โหจะเอาไปไปเขียนเลขบ่
มันบอกออกปากกาบ่ออก
ปากกาปลอมบ่
นั่งได้
นั่งอยู่นี่
จ้าเจ้าภาพเขาเอาก็ได้จ้า
ภาพว่าเอาเรา
จ้าจ้า
สอนมนทัน นางสาวปวีนา ชัยโอชะ นางสาวมนัสนันท์โชค สิบเอกอภิสิทธิ์เงินทอง นางส้มโอ มาจากอุบล นายสุรีชัยโอชะมาจากอุบล นางแมว อ้วน มาจากอุบล นางสาวชัชลีสำราญพิษมาจากอุบล